ดวงหมากสุกเหมือนเสก ดั้นเมฆหนา ไต่ฟ้าเข้มสีทีละขั้น ฉายปลุกทุกเงาสิ่งเหล่านั้น ให้ตื่นรับกำลังวันกำลังมา ไม้กับน้ำทิ้งเงาจูบเป็นรูปเบี้ยว ปวงปีกหลีกเลี้ยวข้ามเขียวป่า ลมต้องก้านตองเร่เรือเวลา ออกเสาะเลาะหาอีกคราครั้ง เป็นฝาหนีบตองตามคลองเก่า คลองเฒ่าเคยทนแต่หนหลัง เป็นเฮือนเป็นเฮาเป็นเงาบัง แต่สังกัดสาพาสร้างแปง แต่สังกัดสีสอนถี่นำ ในคำเคยคุ้นในฝุ่นแฝง ก่อนเป็นกระดานผ่านน้ำแรง กี่แล้งกรำลี้มากี่ร้อน ลมทุ่งพัดพลูกรูโกรก ใบโบกกวักวีช่อสีอ่อน จิบจอกเอียงออเกรงคอคลอน สักหยดหวานหย่อนป้อนมื้อเช้า หอมใดยึดถือแต่มื้อมี คือควันทั่วครัวที่หอมขี้เถ้า ผ้าซิ่นของใครไหวฟ้อนเงา บอกเล่าข้าวคำประจำวัน